สุดสาครพักอยู่ที่เมืองการเวกเป็นเวลานาน ก็รู้สึกคิดถึงบิดา จึงทูลลาท้าวสุริโยไทยเจ้าเมืองการเวกออกตามหาพระอภัยมณี การเดินทางครั้งนี้ มีเสาวคนและหัสชัยธิดาและโอรสของท้าวสุริโยไทยตามไปด้วย ระหว่างทางผ่านเกาะกาวิน ผีเสื้อยักษ์โฉบเสาวคนและหัสชัยไป สุดสาครฆ่าผีเสื้อยักษ์ได้แก้วตาวิเศษสองดวง มอบให้น้องคนละดวงเพื่อป้องกันตัว จากนั้นเดินทางมาถึงเมืองผลึก เป็นเวลาเดียวกับที่พระอภัยมณีกำลังหลงรูปนางละเวง และมีทัพหลายทัพที่อาสานางละเวงมาตีเมืองผลึกล้อมเมืองอยู่ สุดสาครได้ช่วยสุวรรณมาลีรบ และได้พบศรีสุวรรณและสินสมุทรจึงเดินทางมาช่วยรบ และได้แก้ไขพระอภัยมณีจนพ้นจากอาการคุ้มคลั่งหลงรูปวาด จากนั้นทั้งหมดก็ได้ช่วยรบกับกองทัพอาสาของนางละเวงถึง9ทัพ คือ ทัพวิญญา ชวา ชวี ละเมศมลิกัน สัมปันหนา กวิน จีนตัง และอังกุลาจนได้ชัยชนะ หลังเสร็จศึก สุดสาครทูลลาพระอภัยมณีกลับเมืองกาละเวก ส่วนพระอภัยมณียกทัพไปตีเมืองลังกาเป็นการตอบแทน นางละเวงให้เจ้าเซนละดำและเจ้ามาหุดออกมารบ แต่ถูกทัพผลึกตีพ่ายไป สินสมุทรถูกปืนข้าศึกยิงตกน้ำ ครั้นน้ำขึ้นร่างกายถูกพัดไปเกยหาด เมื่อถูกแดดก็ฟื้น และลอบเข้าไปในเมืองใหม่ เห็นนางละเวงก็เข้าจับแต่จับไม่ได้ เพราะนางละเวงมีตราพระราหูคุ้มครอง นางละเวงหนีกลับเมืองและตั้งค่ายกลตามตำราที่พระสังฆราชสอนไว้ และทำรถกลมีรูปนางละเวงนั่ง ศรีสุวรรณและสินสมุทรออกรบติดค่ายกลของนางละเวง พระอภัยมณีเห็นเสียทีจึงเป่าปีห้ามทัพ ทหารในกองทัพทั้งสองฝ่ายได้ยินเสียงปีก็หลับหมด นางละเวงมีตราลาหูคุ้มกันไว้จึงไม่หลับ ขี่ม้าออกรบกับพระอภัยมณี พระอภัยมณีเห็นนางละเวงก็เกิดความรัก จึงเป่าปีเกี้ยวนางละเวง นางละเวงได้ฟังเสียงปีก็หลงรักพระอภัยมณี แต่ก็หักใจควบม้าหนี ระหว่างทางได้ดินถนันที่เรียกว่า นมพระธรณี ซึ่งเป็นของวิเศษ หากกินเข้าไปก็